สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเทรนเนอร์แซ็กกี้ครับ กับรายการใหม่เลยนะ zackylive Uncensor นะครับผมต้องบอกว่า ห่างหายไปนาน คราวนี้กลับมานะกับคอนเซปต์ใหม่นะครับ กับรายการของผมนี่แหละ คือเปลี่ยนจากอันเดิมมาคือชื่อมันยาวมากอะแล้วแบบว่า หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันดูแบบเป็นทางการไป มันอาจจะ มีแง่คิดที่ดีอะแต่ว่าน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าอยากจะเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เลยเปลี่ยนคอนเซปต์รายการใหม่ นิดนึงนะเป็น zackylive Uncensor นั่นเองนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ยังคงเหมือนเดิมนะ ยังเป็นกระตุกต่อมคิดชีวิตแบบด้านบวกอะไรแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการนำเสนออาจจะแบบว่าแปลกไปบ้างอะไรบ้าง คือสดๆแบบเนี้ยไม่ตัดไม่ต่อละช่างมันแหละนะ คือใครจะยังไงก็ช่างแม่งละนะ คือดูแล้วกันนะเป็นว่าถ้าคุณคิดว่า คุณชอบ ชีวิตแง่บวก ชอบแง่คิดอะไรดีๆนะที่ผมเอามาฝากก็ดูกันละกันนะครับ แล้วถ้าชอบก็กดไลค์ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วย แชร์ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ จะเล่น Facebook Twitter หรือว่า Instagram หรืออะไรก็ตามถ้าคุณติดตามผมได้อะก็ตามเถอะนะครับ คือตอนนี้เนี่ยที่เห็นชุดนี้เนี่ยคือ มัดผมอะไรแบบเนี้ย อย่างหนึ่งนี่แว่นคือตอนเนี้ยมาเปลี่ยนชุดมาจะมาเล่นฟิตเนสนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ไอชุดเครื่องแบบนั่นแหละ ที่เราเห็นเป็นฟอร์มสีน้ำเงินนะครับนี่ให้ดูที่ห่างหายไปที่บอกว่าเฮ้ยอาจจะหายไปสักพักหนึ่งเพราะว่านี่ครับเห็นรอยแผลไหม คือเป็นแผล อาจจะเกิดจากไอ้แมลงก้นกระดกอ่ะ คืออยากให้ทุกคนระวังนะคนไทยบ้านเรานะครับมีแมลงแบบนี้นะครับไอ้ตัวสีดำๆส้มๆนะครับมันอยู่ในห้องน้ำหรือในที่อับชื้นสักอย่างเนี่ยในบ้านเรานะครับจะมีเยอะนะช่วง หน้าร้อนหรือเปล่าประมาณนั้นนะแต่ว่าเยอะมากบ้านผมนะแล้วช่วงที่เป็นก็คือเมื่อเดือนก่อนนี่เองเป็นวันที่1 พฤษภาเลยนะครับก็ช่วงวันแรงงานพอดีเลย ก็เป็นช่วงนั้นแหละมันมาโดนบริเวณนี้แล้วมันบวมมันเป็นแผลโชคดีที่ดูแลดีมาก แผลหายเร็วนะยุบเร็วแล้วก็เนี่ยแห้งแล้วเริ่มจะหายแล้วนะครับยังไงก็อีกไม่นานมันจะกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาเล่นฟิตเนสนี่จะให้ดูอะไรนี่ ตอนนี้อยู่ที่ฟิตเนสครับอยู่ที่ ศูนย์กีฬานะครับจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละที่สนามกีฬากลางนะครับก็ใครสนใจก็มาเล่นกีฬากันนะเดี๋ยวนี้ผมอาจจะ ลองหาดูพี่สักคนหนึ่งที่นี่จะสัมภาษณ์เขาครับว่าทำไมเขาจึงลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพมีแนวคิดยังไงถึงอยากดูแลตัวเองแล้วก็ รักษาสุขภาพได้เล่นฟิตเนสได้ทุกวันสม่ำเสมอนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะออกกำลังกายอยากจะดูดีอยากจะมีหุ่น fit firm แต่แบบติดคำว่าขี้เกียจอ่ะแบบคือเขาอ้างมันเยอะอ่ะผมเชื่อหลายๆคนก็เป็นแต่วันนี้ผมจะพามารู้จักกับหลายๆคนอาจจะบางคนก็ได้นะอย่างน้อยก็ผมคนนึงแหละที่ได้เจอแน่นอน ในตอนนี้นะคืออยากให้ดูแนวคิดเขาว่าทำไมเขาถึงสามารถเอาชนะความขี้เกียจและข้ออ้างได้นะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับติดตามกันก็แล้วกันนะจ๊ะ
It's good to dance.
Everybody's moving through this beat, you know you like it. So put away that act, girl, don't try to hide it. You know you wanna get out on the floor, so don't fight it. I caught you looking at me, baby, don't deny it. I don't act like you don't know what I'm saying.
โอเคนะตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปคุยกับเพื่อนผมคนหนึ่งเล่นอยู่ด้วยกันที่ฟิตเนสนี้นะครับ จะพาไปดูว่าเขาคิดยังไงกับการมาเล่นฟิตเนสนะครับ คนนี้ครับนี่เขาชื่อพี่เมย์นะ เขาถามเมย์เราเมื่อก่อนพี่เมย์หนักเท่าไหร่
84 กิโลครับ
84ตอนนี้ครับ
73
73ลงมา11โล ใช้เวลานานเท่าไหร่พี่เมย์
ถ้าลดจริงๆเลยมันใช้เวลาประมาณแค่6 เดือน
6 เดือนใช่ไหม
ใช่เล่นอย่างถูกๆนะ ตอนแรกๆก็เล่นแบบผิดๆถูกๆไม่รู้ว่าที่เล่นไปมันถูกหรือเปล่า
เอางี้ถามก่อนว่ามีแนวคิดยังไงทำไมถึง คิดลุกขึ้นมาเล่นฟิตเนสมาแบบอยากหุ่นดีอะไรแบบเนี้ย
ก็ไม่มีแนวคิดอะไรก็แค่ อยากหุ่นดีๆอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะอายุเริ่มเยอะขึ้น มันเริ่มลงพุงเริ่มอ้วนเริ่มใส่เสื้อผ้าไม่สวย ก็เลยอยากจะลองมาเล่น
เคยขี้เกียจปะเคยแบบมีข้ออ้างเลยว่าเฮ้ยวันนี้ขี้เกียจเราไม่อยากไปเลยวะ
เคย เหนื่อยบางทีเหนื่อยเพราะไม่อยากมาเล่น หาข้ออ้างให้ตัวเอง
แล้วทำไงให้มันแบบว่าลุกขึ้นมาได้
สุดท้ายมันไม่มีอะไรที่ได้มาด้วยง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเราอยากได้อยากเท่เราก็ต้องทำ
จำไว้อยากเทล
สลัดความเหนื่อยเพื่อมาสร้างร่างกายให้ตัวเอง
ถามจริงว่าเพื่อนมีผลไหมเพื่อนที่เล่นด้วยกันเนี่ย
ก็มีผลนะตอนแรกๆเล่นคนเดียวก็เหงาเบื่อไม่ค่อยอยากมาเล่นแต่พอเริ่มมีเพื่อนมาเล่นหลายๆคนอย่างเงี้ยมันเริ่มสนุก เริ่มมีแบบกำลังใจเริ่มมีแบบเหมือนมีคู่ต่อสู้อ่ะ
อ่าฮะ
รอบข้างเรายกได้เท่าไหร่เราก็อยากยกให้ได้เยอะมากขึ้นอีกเรื่อยๆ
มีอะไรฝากถึงคนที่แบบว่าอยากลดความอ้วนอยากหุ่นดีแต่ไม่ยอมมาออกกำลังกายสักที
ของนี้อยู่ที่ใจเรารักตัวเองหรือเปล่ารักตัวเองที่จะทำใจเราก็ต้องทำ เพราะอย่างนี้มันใครสร้างให้เราไม่ได้อยู่แล้วไม่มีขายถ้ามีขายตามเซเว่นก็จะไปซื้อแต่ไม่มี
ถูกต้องแล้วครับนะฮะนี่ก็เป็นข้อคิดดีฝากที่เมย์เดี๋ยวพี่เมย์ยกต่อเดี๋ยวสัมภาษณ์อื่นต่อไปขอบคุณมากครับวันนี้เรามาดูเคสที่เป็นเคสเพิ่มน้ำหนักบ้างนะครับสองคนนี้ครับสองคนนี้นะครับ นี่ครับชื่ออะไรบ้างครับ
เต่าครับ
เต่า
เชษครับ
พี่เชษพี่เต่านะครับพี่เชษนี่เป็นเคสที่เพิ่มน้ำหนักใช่ปะ
ใช่
เมื่อก่อนนี่หนักเท่าไหร่ ตอนแรกเลย
63
63คือคนนี้เคยเจอตอนเด็กผอมมากถึงตอนนี้โอ้โหเบิกสุดๆนะครับแล้วของคุณเต่าอ่ะ
ครับผม
เพิ่มหรือล
ลดครับ
ดจากเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ลดจาก83
83ตัวเนี่ยนะ
ครับผม ใช่แต่ก่อนผมอ้วนใช่3 เดือนที่แล้ว
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ72ครับ
เดี๋ยวนะ83 72มัน11โลเขาบอกว่า3 เดือนที่แล้ว3 เดือนเองอ่ะ เห็นไหมแสดงว่าใครที่อยากลดน้ำหนักนะคุณ3 เดือนมันก็เห็นผลแล้วอ่ะอย่ามัวมีข้ออ้างนะครับ เคยเบื่อไหมออกกำลังกาย
ก็มีบ้าง
แล้วเรามีเทคนิคยังไงทำให้แบบว่าลุกขึ้นมาออกกำลังกายสม่ำเสมอ
เราไปนั่งดูรูปที่เขาแบบ ล่ำๆหล่อๆกล้ามสวย
อ๋อ ชอบดูผู้ชายไว้อย่างนั้นเถอะ
ไม่เป็นแรงกระตุ้นไงเราก็อยากทาอยากได้
เฮ้ย
หุ่นเขาเท่ๆอยากเท่
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆดูรูปผู้ชายไม่ใช่ว่าเราเป็นแบบว่าเก้งกวางมันเป็นแรงบันดาลใจในการดูเว้ยใช่ไหม
ๆใช่ อย่างเจ๊ขอบนะไปดูหนังก็กลับมาแบบลึกเลย
มันมีแบบหลายๆรูปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซิกแพคแต่ยังไม่มี
แล้ว มีอะไรแบบว่าจะฝากไหมถึงคนที่แบบว่าอยากออกกำลังกายแต่ว่ามีข้ออ้างไม่มาสักทีไม่มาเล่นให้มันจริงจังสักที
ไม่ต้องอ้างครับมัน เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยทำง่ายๆครับ
ถ้าใครอ้างแสดงว่าขี้เกียจอย่างเดียว
ทำนะครับเพื่อตัวคุณเอง
แล้วมีทริคอะไรในการเล่นแบบว่าอาทิตย์นึงเล่นกี่วันอะไรเงี้ย
ผมตัวผมเล่นสองพักหนึ่ง
หมายว่าเล่น2 วันหยุด1 วัน
ใช่สลับไป
เว้นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เว้นอย่างนี้เลย
2 1 2 1 2 1
ใช่
แล้วของพี่เต่า
ก็เล่นด้วยกันก็หยุดพร้อมกัน
เหมือนกัน
อ๋อคือเขาอยู่ด้วยกันสองคนนี้อยู่ด้วยกัน
แต่ไม่ได้
เล่นด้วยกันเนี่ย
อยู่
อยู่ด้วยกัน
ไป
คือเขาเล่นเป็น buddy นะอย่างผมก็มี
กันใหญ่
buddy เหมือนกันต้องแบบมีคู่เล่นแล้วเขาจะได้บอกว่าไม่เหงาใช่ป่ะฉะนั้นเทคนิคการเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอย่างนี้เขาเล่น2 หยุด 1อย่างผมเนี่ยเล่นอาทิตย์หนึ่ง3 วันวันเว้นวัน แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์เลยอย่างนี้มันก็สบายๆใครก็มาเล่นได้อย่างเงี้ย
แล้วแต่สำหรับแบบ เวลาใครเวลามันเนี่ยผมงานเยอะอะไรเงี้ย ตอน
เอาเป็นว่าฝากไว้ที่นี้กับ2ท่านนี้นะอย่าลืมออกกำลังกายซะเริ่มได้เลยจริงๆอยากสัมภาษณ์หลายคนมากแต่บอกว่าอายกล้องไม่กล้าอย่างคนถือกล้องตอนนี้ก็พี่มันฮะพี่มันเมื่อก่อนหนักเท่าไหร่
62
หนักเท่าไหร่
62
62ตอนนี้เท่าไหร่
66
ไม่มันขึ้นวะ เฮ้ยไม่ขึ้นแต่หุ่นดีนะหุ่น firm คือบางคนเขากินเวย์เขากินโปรตีนอะไรแบบนี้อย่างผมเมื่อก่อน76นะครับตอนนี้ลงมาเหลือ66ลงมา10 โลอ่ะในเวลาประมาณสัก3 เดือนต้องบอกว่าอย่าออกกำลังกายนะคุณต้องอย่างแรกตัดสินใจก่อนลุกขึ้นมานะครับเปลี่ยนตัวเอง มาหาเพื่อนๆครับหาสังคมที่เขาแบบว่าออกกำลังกายแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยการทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนุกแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นนะจะฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันในตอนนี้นะครับเดี๋ยวตอนอื่นจะมีอะไรน่าสนใจกว่านี้ติดตามดูให้ดีกันแล้วกัน ครับตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะที่หลายๆท่านเนี่ยผมได้สัมภาษณ์นะครับได้รู้ถึงเคล็ดลับหลายๆอย่างที่เขานำมาใช้ในการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับวันนี้มีทิปมาฝากกันนะซึ่งติดค้างเอาไว้จากตอนเก่านะตอนที่แล้วนะครับ ก็เรื่องของการสร้างแบรนด์นั่นเองหรือว่าการสร้างเอกลักษณ์การสร้างอัตลักษณ์ให้กับตนเองหรือว่าธุรกิจของคุณนะครับขอฝากไว้หนึ่งเรื่องก็แล้วกันเรื่องของการตั้งชื่อ ธุรกิจของคุณหรือว่าชื่อคุณก็ตามเลยก็ตามนะครับ เขาบอกว่าการตั้งชื่อให้สั้น กระชับได้ใจความเนี่ยจะทำให้คนนะครับจดจำคุณได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็นึกถึงคุณได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับลองนำไปปรับใช้ดูกันแล้วกันนะลองตั้งชื่ออะไรที่มันสั้นๆง่ายๆได้ใจความดูอาจจะได้ผลก็ได้นะครับฝากไว้ที่นี้ครับสวัสดีครับ
It's good to dance. Everybody's moving through this beat, you know you like it. So put away that act, girl, don't try to hide it. You know you wanna get out on the floor, so don't fight it. I caught you looking at me, baby, don't deny it.